พูดคำยาก 3 รอบติดถ้าพูดไม่ผิดเลยรับไปเลย 100 บาทวู้
สวัสดีนะคะวันนี้ชื่ออะไรคะขอชื่อที่เป๊ะๆชื่อเอิงนะคะก็คือชื่อดาวเดือนในมหาวิทยาลัยนะคะเป็นดาวเดือนหรือยังคะ
ชื่อเอิงค่ะ ยังค่ะ
อาจจะยังนะแต่ต่อไปไม่แน่เดี๋ยววันนี้นะคะวันนี้เราจะมาพูดคำยากกันนะคะไม่ยากแต่ขอให้พูดรวดเร็วๆ3รอบ
เอาแบบคุณยาย speed เร็วๆ
one two three เริ่ม
เฉาก๊วยกล้วยแก้วกวนกะทิกะทิกลัวกลัวกันกลิ่นกลมกล่อม
เออ
รอบแรกไม่เป็นไรเริ่ม
เฉาก๊วยกล้วยแก้วกวนกะทิกะทิกลัวกลัวกันกลิ่นกลมกล่อม
อุ้ยเป๊ะนะ
เป๊ะเวอร์และรอบที่3นะคะเป็นรอบแก้ตัวขอเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ speed เริ่ม
เฉาก๊วยกล้วยแก้วกวนกะทิกะทิกลัวกลัวกันกลิ่นกลมกล่อม
โอ้ยเป๊ะมาก
เป๊ะเวอร์
อ้าวร้องเพลงให้น้องหนึ่งเพลง
เชิญครับคุณผู้หญิงอิงซบตามสบายและเลย ใครที่สามารถพูดได้เร็วกว่านี้บ้างนะคะคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามา
ใครอยากรู้ไหลซ้ายไหลขวาพี่ม่อนทำไง
เชิญครับคุณผู้หญิงอิงซบตามสบายและซ้ายและขวาเลือกเลยค่ะ